สวัสดีผมวันนี้พบการคาดหมายสถานอากาศกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างผมประจำวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ครับ การคาดหมายสถานอากาศประจำวันนะครับผม อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับผม ลมทิศตะวันออกครับ ลมกำลังอยู่ที่ระหว่าง 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมานะผมอุณหภูมิสูงสุดครับอยู่ที่ระหว่าง 35-36 องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่ระหว่าง 21-24 องศาเซลเซียสครับผม ต่อมาครับผมการคาดหมายสถานอากาศประจำสัปดาห์ครับ ระหว่างวันที่ 26 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ครับผม อากาศเย็นกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันครับ ลมทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับผม ลมกำลังที่ระหว่าง 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ระหว่าง 35-37 องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดที่ระหว่าง 21-24 องศาเซลเซียสครับผม ต่อมาครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 มีนาคมครับผม อากาศร้อน ในตอนกลางวันครับผม ลมทิศตะวันออกครับ ลมกำลังที่ระหว่าง 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10-30% ของพื้นที่ครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ระหว่าง 35-37 องศาเซลเซียสครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ระหว่าง 21-24 องศาเซลเซียสครับผม ศูนย์พยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือล่างก็ขอจบการคาดหมายอากาศเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน